ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตการดูข้อมูลสุขภาพ จากแอปพลิเคชัน TFit นะครับ แล้วก็คือก่อนอื่นเลยก็คือก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเชื่อมต่อให้เรียบร้อยแล้วเราสามารถเข้ามาที่ตรงแท็บสุขภาพตรงนี้นะครับผม ถ้าหากว่าเรา ต้องการให้ข้อมูลอัปเดตนะครับเราสามารถรูดลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อดึงข้อมูลสุขภาพ มาทั้งหมดนะครับที่ยังอยู่ในนาฬิกา เข้ามาสู่แอปพลิเคชันนะครับจากนั้นก็รอให้มีการดึงข้อมูลสักครู่หนึ่งนะฮะ ครับเมื่อทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะมีข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมทั้งหมดเลยที่เราวัดไว้ทุกครั้งเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของการนับก้าวเดินนะครับก็คือแตะเข้าไปนะครับในโหมดตรงนี้นะครับก็จะมีสรุปให้ว่าวันนี้เราเดินไปทั้งหมด จำนวนก้าวเท่าไหร่แล้วนะครับเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้พลังงานในการเผาผลาญไปเท่าไหร่นะครับผม นี่นะฮะ โดยข้างบนนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับบอกว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะครับเราเดินช่วงไหนบ้างนะครับมากน้อยแค่ไหนเขาจะมีกราฟบอกให้เลยว่าช่วงไหนที่เราเดินเยอะนะครับช่วงไหนที่เราเดินน้อยนะครับผม แล้วก็เราสามารถกดตรงนี้นะครับเพื่อย้อนกลับไปดูวันอื่นได้ว่าเราเดินช่วงไหนบ้างนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ สูงสุด1ปีนะครับผม สำหรับอันนี้คือโหมดก้าวเดินนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโหมดการเต้นของหัวใจนะครับเราสามารถกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็จะมีการอัปเดตให้ของเรานะครับว่าเราวัด อัตราการเต้นของหัวใจตอนไหนบ้างแล้วค่าที่ได้เป็นเท่าไหร่บ้างนะครับก็จะมีกราฟพลอตออกมาให้เป็น อยู่ที่ด้านบนเหมือนกันนะครับ โดยเราก็สามารถกดไปดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับว่า ช่วงไหนที่มีอัตราการเต้นของหัวใจของเราเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตนะครับ ความดันโลหิตก็จะเหมือนกับอัตราการเต้นของหัวใจเลยนะครับว่าก็จะมีขึ้น ให้นะครับว่าเราวัดไว้ตอนไหนได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็จะมีกราฟค่าตัวล่างตัวบนเหมือนกันดูย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม นี่นะครับมีการวัดไว้นะครับ อีกอันนึงก็คือออกซิเจนในเลือดนะครับก็จะมีการวัดให้เราเลยนะครับอย่างนี้ นะฮะแล้วก็จะมีกราฟบอกว่าสูงต่ำเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิตแล้วก็ออกซิเจนในเลือดเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะวัด อัตโนมัติได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับถ้าเราเข้าไปดูนะครับเราจะเห็นว่า มันจะวัดให้เรานะครับที่ลงท้ายด้วย01 01 01นั่นหมายความว่ามีการวัดทุกต้นชั่วโมงให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องกดวัดเองนะครับแต่ว่าบางช่วงที่มันหายไปนะครับก็คืออาจจะมีการถอดนาฬิกาก็เลยทำให้วัดไม่ได้หรือว่า นาฬิกาไม่ได้อยู่ ใน ในลักษณะที่จะวัดค่าได้แม่นยำก็คือจะทำการหรือว่าเป็นการวัดค่าแล้วมันได้ค่า error อย่างเงี้ยมันก็จะ เว้นว่างไว้นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราขยันวัดบ่อยๆ ค่าทุกค่าก็จะเก็บไว้ในนี้ เพียงแต่ว่าค่าอัตโนมัติจะต้องให้อยู่ใน ลักษณะของการวัดที่ไม่ทำให้เกิดการ error ของการคลาดเคลื่อนนะครับผม นอกจากนี้นะครับทั้งอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิต แล้วก็ออกซิเจนในเลือดเนี่ยถ้าหากว่าเราเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับนาฬิกาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะสั่งวัดผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นเราต้องการวัดความดันโลหิตนะครับเรากดตรงปุ่มเริ่มตรงนี้นะครับ กดเริ่มปุ๊บ ที่นาฬิกาก็จะขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องไปกดที่นาฬิกาเลยนะครับ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ ที่ด้านบนตรงนี้ นะครับนี่ค่าก็จะขึ้นมาแล้วว่า 121/71 มิลลิกรัมประหลอดนะครับผม นี่ฮะค่าก็จะอัปเดตมาให้เราล่าสุดเลยว่าเมื่อเวลา 14:05 น. 17 วินาทีวัดค่าได้เท่านี้นะครับ ซึ่งก็ตรงกัน นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการวัดอุณหภูมิได้นะครับ เพียงแต่ว่าอุณหภูมินั้น จะไม่สามารถวัดเป็น อัตโนมัติได้นะครับ เราต้องกดวัดเอง ถ้าวันไหนไม่ได้กดวัดก็จะไม่มีข้อมูลไว้ให้ดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถกดดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้วัดเอาไว้นะครับ สำหรับข้อมูลสุขภาพอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการติดตามการนอนนะครับ ก็อยู่ตรงหมวดนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่ก็จะมีการบอกว่าช่วงไหนเรานอนหลับลึก ช่วงไหนเรานอนหลับตื้น แล้วก็ช่วงไหน มีการตื่นระหว่างนอนบ้างนะครับ สามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับ อย่าง อันนี้นะครับก็จะมีบอกว่าของเรา นอนทั้งหมดโอ้เกือบ10 ชั่วโมงเลยนะครับ9ชั่วโมง57 นาทีนะครับ เป็นการตื่นระหว่างนอน 3 นาทีนะครับ โดยมีการตื่นระหว่างนอน 2 ครั้ง แล้วก็มีการหลับตื้นนะครับ1ชั่วโมง43 นาที แล้วก็มีการหลับลึกทั้งหมด8ชั่วโมง14 นาทีนะครับ โดยจะเนี่ยเรามีการเริ่มนอนตั้งแต่ 22 นาฬิกาเรื่อยๆมานะครับ เขาก็จะบอกว่าช่วงไหนเราหลับลึกหลับตื้นช่วงไหนเราตื่นออกมานะครับ นี่ก็จะมีบอกแล้วก็ตื่นต่อนอนตอน 8 โมงเช้านั่นเองนะครับ และนี่ก็คือการแนะนำวิธีการ ดูข้อมูลสุขภาพย้อนหลังบนแอปพลิเคชัน TFit นะครับ